คำว่า เด๊ดสะมอเร่ จริงๆแล้วอ่ะมันมาจากเพลงคลั่งรักเว้ย
รักคนผิดคิดจนตายช้ำใจกายมิวายครวญ That's Amore
ฟังแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับความตายเลยเนื้อหาในเพลงเนี่ยยิ่งหวานหยดย้อยเลยทุกคน จากหวานหวานความตายเริ่มมาแล้วนะไปไปมามาหัวทิ่มตุ่มเฉยเลยเว้ยเลิศสแมนแตนคุ้นคำนี้ไหมสบมยหสบายมากอย่าห่วงคำนี้คุณเทิงก็เป็นคนคิดเช่นเดียวกัน เด๊ดสะมอเร่ ปกติเพื่อนๆใช้คำนี้เนี่ยด้วยบริบทหรือว่าความหมายถึงอะไรครับแน่นอนหลายคนจะคิดถึงความตายแต่ผมบอกเลยนะว่าวันนี้คุณฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยคุณจะไม่คิดอย่างนั้นอีกต่อไปเพราะว่าคำว่า เด๊ดสะมอเร่ จริงๆแล้วอ่ะมันมาจากเพลงคลั่งรักเว้ยซึ่งเจ้าเพลงคลั่งรักที่ผมบอกเนี่ยมันมีชื่อว่า That's Amore โดย Dean Martin เขาเนี่ยเป็นนักแสดงชื่อดังในยุคนั้นเลยทีแรกเนี่ย Dean Martin เขาบอกเลยนะฮะว่าไม่อยากร้องเพลงนี้เพราะกลัวจะเสียภาพลักษณ์คือเพลงเนี่ยมันหวานหวานหวานมากๆเลยแล้ว Dean Martin ด้วยความหล่อเท่นะก็เลยไม่อยากร้องแต่ทีนี้เจ้าเพลงนี้เนี่ยถูกแต่งขึ้นเพื่อประกอบหนังที่ตัวเขานี่แสดงเลยไม่สามารถปฏิเสธได้ก็เลยต้องร้องเพลงนี้ไปฮะ
Hits your eye like a big pizza pie, that's amore.
แล้วทีนี้ความหมายของชื่อเพลงล่ะมันเป็นการรวมกัน2คำนะครับคือคำว่า that's เป็นภาษาอังกฤษแปลว่านั่นหรือว่าโน่นนะฮะส่วนคำว่า amore ก็เป็นภาษาอิตาเลียนซึ่งแปลว่าความรักหรือว่ารักนั่นเองนะฮะนอกจากเพลงที่บอกว่านั่นไงโน่นไงความรักโน่นไงรักของฉันอะไรประมาณนี้เนื้อหาในเพลงเนี่ยยิ่งหวานหยดย้อยเลยทุกคนยกตัวอย่างเช่นถ้าเห็นดวงจันทร์ดวงใหญ่คล้ายพิซซ่านั่นแหละความรัก ดื่มไวน์เมาจนหัวทิ่มนั่นแหละความรัก คือมองทุกอย่างเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาหน้าหลังจะเข้าห้องน้ำจะอยู่ข้างบนจะอยู่ข้างล่างเห็นเป็นความรักทั้งหมดมันจะหวานอะไรขนาดนี้ฮะอ่ะทีนี้จากความรักนี่มันกลายเป็นเด๊ดสะมอเร่หรือว่าความหมายไปในทางการตายนี่ได้ยังไงก่อนที่จะเพลินกันต่อขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูลศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดมีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนการันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการมาพร้อมกับบริการสินเชื่อออกรถเริ่มต้นที่0 บาทซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีอย่าลืมนะครับซื้อรถมือสองทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ เรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่ประเทศไทยของเรานะครับมีการนำเพลงนี้มาแปลงฮะโดยครูนคร มงคลายนซึ่งเป็นเจ้าพ่อเพลงแปลงในยุคนั้นซึ่งคุณครูนครเนี่ยก็นำเพลงนี้นะครับมาแปลงเป็นเพลงรักรวนเรซึ่งเนื้อเพลงเขาร้องแบบนี้
รักคนผิดคิดจนตายช้ำใจกายมิวายครวญ That's Amore.
ฟังแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับความตายเลย แต่ทีนี้มันมีประเด็นครับ คือหลังจากที่เพลงรักรวนเรโดยครูนครเนี่ยทำออกมาแน่นอนนะมันก็จะมีคนร้องตามเยอะแยะมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นนักจัดรายการทีวีชื่อดังอย่างคุณเทิงสติเฟื่อง ซึ่งคุณเทิงสติเฟื่องแน่นอนครับ อีกลายเส้นหนึ่งของเขาเนี่ยเขาก็เป็นแบบว่าอารมณ์ดีนะตลกตลกหน่อยเนี่ยเขาก็จะชอบนำเพลงนู้นเพลงนี้เนี่ยเอามาแปลงเหมือนกัน แต่ด้วยความแปลงเพลงของเขาเนี่ยไม่ได้แปลงไปแบบในทางที่แบบเอาหวานหวานอะไรเงี้ยนะเขาเนี่ยแปลงไปแบบตลกตลกฮาฮามันก็เลยเกิดเป็นประโยคนี้ขึ้นมาฮะรักคนผิดคิดจนกลุ่มหัวทิมตุ่มขาชีเดเดสมอเร จากหวานหวานความตายเริ่มมาแล้วนะไปไปมามาหัวทิ่มตุ่มเฉยเลยเว้ยทีนี้จากเพลงนี้ประโยคนี้แหละฮะมันเลยทำให้คนไทยอ่ะแน่นอนคนไทยชอบเรื่องสนุกสนุกชอบเรื่องตลกตลกอยู่แล้วนะครับมันเลยทำให้ร้องกันติดปากเลย แล้วมันก็เลยฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนจัดรายการด้วยไงมันก็เลยทำให้ยิ่งฮิตไปกันใหญ่ ยิ่งกระจายไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับทีนี้เรื่องราวของคำว่าเดสมอเร่เนี่ยมันก็ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะฮะว่าหลังจากนี้ถ้าพูดถึงแบบเรื่องของการ คาชีเดเดสมอเลไปในทางความตายซะอย่างนั้น ก็เลยทำให้หลายคนก็เลยใช้คำว่าเดสมอเลเนี่ยสื่อไปถึงความตายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนปัจจุบันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใครยังใช้คำนี้อยู่บ้างหรือเปล่า หรือว่าใครจะใช้คำว่าม่องเท่งเหมือนผมนะฮะอันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันคำนี้นะฮะทีนี้คุณเทิงสติเฟื่องเนี่ยแกแบบโอ้โหอัจฉริยะมากเพราะว่านอกจากแกจะคิดคำว่าเดสมอเลแล้วเนี่ยคำอื่นๆแกก็คิดเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเลิศสแมนแตนคุ้นคำนี้ไหมนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ fabulous นะครับซึ่งแปลว่าเลิศหรือว่าดีเลิศนั่นเอง รวมถึงคำว่าสบมยหนี่ คุ้นคำนี้ไหมฮะสบายมากอย่าห่วงคำนี้คุณเทิงก็เป็นคนคิดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่ว่าคุณจะไปใช้คำว่าเดสมอเล่หรือว่าไปได้ยินคำว่าเดสมอเล่ที่ไหนมาเนี่ยไม่ต้องไปเข้าใจไปในทางเดียวนะครับว่ามันคือความตายนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยที่มาที่ไปมันมาจากเพลงรักหวานซึ้ง เพื่อนๆล่ะครับนอกจากคำว่าเดสมอเร่เลิศสแมนแตนหรือว่าสบมยหแล้วเนี่ยคุณนึกถึงคำไหนของวัยรุ่นยุค90 กันเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์คุยกันได้เผื่อว่าครั้งหน้านะผมจะเอาคำต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเอาออกมาเล่าแบบนี้ให้ฟังผมว่าเฮ้ยมันน่าสนุกดีเหมือนกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้บ๊ายบาย